สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยสำลัก สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้าขาสวัสดีค่ะ เรามาชมงานกีฬากันบ้างนะคะ หลังจากห่างหายไปนานมากแล้วรายการนี้นะคะพี่ขาสวัสดีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะลูกค้าขาเสียงชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม เสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะพี่ขาเสียงชัดไหม เสียงมันไม่เข้าอ่ะ เสียงชัดไหมคะลูกค้า เสียงชัดไหม เสียงชัดไหมคะ ชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ได้ยินชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ได้ยินชัดไหมคะพี่ขาได้ยินชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ได้ ได้ยินชัดไหมคะ สวัสดีค่ะ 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 ชัดไหมคะ เสียงไหมคะพี่ขาได้ยินชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม อ่าลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ กดสติกเกอร์ได้ กดหัวใจได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะพี่ขา ชัดครับ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขา ขอบคุณมากเลยอ่ะตัดได้เลยนะพี่เนาะ ตัดเลยเนาะ ไมค์มันค่อนข้างช็อตนิดนึงพี่ กับมันมากเลยเนี่ย ตัดได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย ลูกค้าท่านใดที่บอกว่าเออภาพมันไม่ชัดหรือว่า เสียงเสียงมันเบาอะไรเงี้ยนะคะถ้าภาพไม่ชัดเนี่ยพี่กดตรงการตั้งค่าของหน้าจอของพี่ได้นะคะปรับให้มันเป็น Full เอช ดี นะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยถ้ามันไม่ชัดมากพี่อาจจะลองอ่า กดกดเสียงของโทรศัพท์นะคะให้สุดเลย เนาะให้สุดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตัวนี้เป็นงานรวมกีฬานะคะลูกค้างานรวมกีฬากระสอบสี่สิบห้ากิโลนะคะสี่สิบห้ากิโล รอบที่แล้วเราเปิดได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะสองร้อยหกสิบเก้าตัวค่ะรอบที่แล้วนะคะเราเปิดได้สองร้อยหกสิบเก้าตัวก็ตีว่าสองร้อยห้าสิบตัวบวกนะคะตีว่าสองร้อยห้าสิบตัวบวกค่ะ รวมชายรวมหญิงนะคะลูกค้ารวมชายรวมหญิงนะในกระสอบจะตอบไม่ได้นะคะว่าผู้ชายสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะตอบไม่ได้นะพี่นะ รวมกันในกระสอบนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันเลยค่ะ เรายกสลับกันได้เลยเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างเยอะ นี่นะคะแขนอยู่ด้านใน บางตัวก็เป็นเหมือนคล้ายๆเสื้ออ่าเขาเรียกอะไรเทรนนิ่งแบบใส่วิ่งอ่ะ นี่นะคะ สีสดๆไปเลยค่ะ ยกสลับกันได้เลยนะคะ นี่งานผู้ชายก็มีนะคะปนๆกันนะพี่นะในกระสอบนะรวมชายรวมหญิงนะคะ ในกระสอบจะตอบไม่ได้นะว่าจะออกงานผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์งานผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะจะตอบไม่ได้ นี่เลย <coughs> เราก็ไม่ได้เปิดรายการนี้กันค่อนข้างนานแล้วนะคะเสื้อโปโล กีฬาค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะนี่เสื้อบอลมาละเสื้อเบสบอลมาละ
เบสบอล
อืมป้ายแคร์ด้วยนะ ป้ายแคร์ด้วย โอ้ย นะ ยู เอส เอ พี่ ป้ายแคร์งาน ยู เอส เอ ค่ะเบสบอลค่ะ นี่ ขออนุญาตใส่นะคะลูกค้า ขออนุญาตใส่ค่ะ ขออนุญาตใส่ตัวนี้ค่ะ งาน ยู เอส นะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอแล้วเนาะงานตัวเนี้ย แนว ยู เอส นี่แบบว่าหายากมากแล้วในยุคปัจจุบันนะคะณตอนนี้คือคนแบบว่าเล่นงานวินเทจงานรุ่นเก่าค่อนข้างเยอะนะคะก็ ไม่ค่อยเจอแล้วพี่เนาะ นี่เลยนะคะขอให้งวดหน้าออกเลขนี้ด้วยเถิดสาธุ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง <laughs> เออขอให้งวดหน้าออกนะ ชมต่อเลยค่ะ นี่นะคะ Under นะคะลูกค้า Under นี่แขนยาวก็มีแขนสั้นก็มีนะคะรวมๆกันนะพี่นะในกระสอบเนาะ นี่เลยนะคะ นี่เบอร์อะไร ใครเนี่ย ฟุตบอล ฟุตบอลอะไรไม่รู้อ่ะพี่อ่า นี่นะคะกล้ามก็มีค่ะสำหรับคุณผู้หญิงก็มีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อปั่นจักรยานนะ กระสอบปั่นจักรยานแพงนะสองหมื่นกว่า ไม่ค่อยมีมาด้วยค่ะ มาก็แบบว่าแค่กระสอบเดียวอะไรเงี้ยน้อยมากเลยพี่ อืม
อิตาลี
ใหม่กิฟนะ นี่แขนยาวก็มีค่ะลูกค้า ไอดาร์ตมาละอ่ะพี่ดำเอาที่พี่ดำยกไว้พี่ดำวางไว้เลย
อาดิดาส
จำนวนก็จะได้เยอะอยู่ค่ะ นี่นะคะ SPORT T-shirt
ไนกี้
เราไม่ได้เปิดนานละรายการนี้นะคะ สักหน่อยละกันเนาะไม่ได้เปิดกัน <coughs> นี่ แบบซิปแบบซิป อันนี้ก็ต้องรูดซิปมาก่อนนะพี่นะเป็นเหมือนเสื้อจ็อกกิ้งค่ะเออเรามีกระสอบจ็อกกิ้งจ็อกเกอร์ด้วยนะเรายังไม่ได้ตัดเลยนะเดี๋ยวพี่บัวจะตัดหน่อยไอดาร์ทค่ะลูกค้า แต่เห็นลูกค้าลาวซื้ออยู่ประจำไงพี่ปุ๊กก็เลยเกลียดตัด เดี๋ยวแบบว่าของมันไม่ค่อยมีมาด้วยตู้หนึ่งมาให้ลูกเดียวลูกเดียวเอง
เก้า
นี่ อ่ะอันนี้เหมือนแนวแบบว่า เสื้อคอปกแบรนด์กีฬาพี่เนี่ย Under นะคะ Under เสื้อ Mountain ก็มีติดนะ นี่เสื้อปั่นจักรยานอีกตัวหนึ่งค่ะ
เช็คก่อน
โอ้ยต้องเปลี่ยนเบอร์ละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเบอร์ก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ยี่สิบเอ็ดออกก่อน ขอเปลี่ยนเบอร์แป๊บนึงนะพี่นะ เสื้อบอลพอมีไหมคะไม่มีค่ะพี่เสื้อบอลเราจะไม่ได้ทำแยกค่ะพี่ขาเพราะว่าถ้าทำแยกแล้วราคามันสูงค่ะ เราก็เลยแจ้งโรงงานว่าไม่แยกดีกว่าค่ะ มันจะได้แบบว่าราคาไม่สูงมากค่ะ พอแยกแล้วเคยเคยให้โรงงานแบบว่าคัดแยกให้นะทำแบบว่าเป็นแยกเสื้อบอลล้วนอะไรอย่างเงี้ยนะ ราคาแพงมากเลยค่ะ เอาแบบรวมดีกว่า นี่ต่อไปก็ ขออนุญาตใส่เบอร์สิบห้านะคะงวดหน้างวดนี้ออกยังหนึ่งห้าเนี่ย
ลงไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งอ๋ออันนี้ไม่เล่นหวยค่ะก็เลยไม่ค่อยรู้จริงๆค่ะคือใครมาถามหวยออกอะไรนี่ตอบไม่ได้เลยค่ะ นี่ อันไหนกี่ เสียงชัดอยู่เนาะพี่เนาะพี่ออยฟังดูหน่อยนะ ชัดไหม เมื่อกี้เสียงมันเงียบอ่ะเฮ้ยมันตัวเล็กไปนิดนึงอ่ะฉันอยากใส่อ่ะ ฉันอยากใส่อ่ะ อันนี้เหมือนแนว อ่าชัดอยู่โอเค ยู เอส Army ค่ะ กระสอบใหม่แคปได้เลยนะคะลูกค้าแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้แล้วก็ทักแชทมาได้เลยค่ะพี่นะคะทักมาได้เลยตัวนี้ สี่สิบห้ากิโลสองร้อยห้าสิบบวกเปิดรอบที่แล้วได้สองร้อยหกสิบเก้าตัวค่ะ บางคนก็ชอบใส่งานกีฬาเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเสื้อ ทั่วไปในชีวิตประจำวันเพราะว่า เออใช่เพราะว่าผ้ามันเย็น ผ้ามันเย็น
ต่อไปกระสอบอะไรครับพี่
อ๋อต่อไปจะเปิดขาจำค่ะเออไม่ดิลูกฟูกค่ะ ลูกฟูกลูกฟูกกระสอบพรีเมียมลูกค้าถามตั้งหลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้เปิดเลยลูกฟูกกระสอบพรีเมียมค่ะพี่จะเปิดลูกฟูกกระสอบพรีเมียม ลูกฟูกผู้ชายพี่ขายาวลูกฟูกผู้ชายงานพรีเมียมค่ะ งาน deadstock นะคะตัวนี้ under ค่ะ ป้ายห้อยนะคะ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตีว่าสี่สิบดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะตัวนี้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สีแดงแรงฤทธิ์มากนี่เสื้อเมาเทนนะ นี่
อ่ะสีแดงสีเขียวสีชมพู
อืมจัดไปเอาให้ครบ ดูไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเร็วนิดนึงนะพี่นะเนื่องจากรหัสนี้จำนวนมันค่อนข้างเยอะค่ะจำนวนมันค่อนข้างเยอะสองร้อย ห้าสิบอ่ะอืมมันเยอะมากเลยอ่ะ
โบโล
Under
งานป้ายห้อย
Deadstock นะคะ Under นะคะ เยอะมาก
Under
Under จ้ะ เขียวเรืองแสงเลย โอเนวี่ค่ะ speed นิดนึงนะพี่นะเดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยวจะไม่ทันเพราะว่ากระสอบที่จะเปิดรีวิวจ่อตูดมากเลยตอนนี้อุ้ยขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเอาสิบห้าออกก่อนนะ ขออนุญาตเอาสิบห้าออกสักครู่ อ่ะเดี๋ยวต้องขอรหัสนี้นิดนึงนะคะ มีหลังด้วย ดี วี เอ ค่ะ นั่น น่ารักจังเลย น่ารักมาก พูม่าค่ะ พูม่า Under ค่ะลูกค้า <coughs> New Balance ค่ะลูกค้า Umbro ขาวมากเลยอ่ะสกรีนมันติดอยู่นะ นี่ แชมเปี้ยนนะตัวนี้ แชมเปี้ยน อุ้ย
เปลี่ยน
เออดิไม่ได้อ่ะ ฉันก็ว่าจะรีบอ่ะพี่ดำรีบหน่อยดิอย่าช้าเร็วๆเออ
เอาไป
อุ้ย เบอร์สี่เบอร์สี่ลูกค้าอ่ะต่อ เบอร์สี่ต่อเลยลูกค้า เบอร์สี่ต่อเลย ความไวนะคะความไว นี่ ก่อนหน้านี้ก็เปิดไปแล้วค่ะรายการนี้นะคะเปิดไปแล้ว
โอ้
Deadstock อ่ะ
ป้ายหาย
เอ้าตัวไหนวะ
ไม่รู้
สปอร์ตไม่รู้เหมือนกันพี่เอาไปหาเอานะ ป้ายมันหลุดอ่ะใส่ไว้ให้ในกระสอบ ลาย พลางป่าไม้เออ โอ๊ย ไนกี้ค่ะไม่เปลี่ยนละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวช้าอ่ะ หุยหุย บราซิล ใช่ไหมบราซิลบราซิลชื่ออะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้อะ ทีมบราซิลอะ <laughs> เบอร์หนึ่ง เลขหนึ่งค่ะตัวนี้ อืม
เปเล่
บาสเกตบอล
เออ
ฟินล่าไม่ใช่
ไนกี้นะไนกี้เฮ้ย เฮ้ยลูกค้าเฮ้ยขอใส่แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยลูกค้าขอใส่แป๊บหนึ่งนะคะ
สี่สิบแปด
ต่อเลยค่ะ ไนกี้ค่ะ ไนกี้ต่อจ้า อืม เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
อาดิดาส
ตัวนี้สวยอ่ะ Under Under เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากจบรายการนี้นะคะโอ้โหพี่ออยไม่ต้อง หลังจากจบรายการนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ ทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกันต่อนะคะลูกค้า เสื้ออะไรนะเขาเรียก Majesty ไหม ประมาณนั้น เอ้ย
เฮ้ย ตัวไม่ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ยเออ ไหนดิ ยู เอส เอ นะคะ Salvador of ยู เอส เอ ค่ะลูกค้า
เสื้อบาส
ใช่ใช่เสื้อบาส แป๊บหนึ่งนะ Salvador of ยู เอส เอ ค่ะ เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะเออเอาดิ อ่ะ นี่
นากี
ไนกี้อีกแล้วว่ะโหย เฮ้ยสวย
อาใส่อีกหนึ่งตัว
ไนกี้ค่ะลูกค้าเออ
นากี
ไนกี้อีกตัวหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวถอดกลับไม่ทันนะ
เฮ้ยตัวนี้
นี่ กำลังจะหยิบ
เออเท่ดีว่ะเอา Under นะ Under ด้วย
โคลัมเบีย
อุ้ยเท่ว่ะ
ไป
อันนั้น อืม อ่ะพี่ดำยกแล้ว ไอ้ดานะคะลูกค้า อืม
อ่ะถอด
ไหนวะ
ดี
ไหนวะตัวแรก ตัวแรกอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลำบากตอนถอด
เออ สีแดงสวยอะ สีแดงสวยมากเลยอะ สีนี้ก็สวยอะลูกค้าดูดิ
ยังยังไม่หมด
อ่ะยังมีอีกหนึ่งตัว
เฮ้ย ไปค่ะ <laughs> แคปได้เลยค่ะพี่ค่ะแคปได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะกี่โมงแล้วตอนนี้
เที่ยงสิบเอ็ดสี่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอพักทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์ถัดไปไปแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่ถาม